อย่างอ้วน โดน บานเลยปลา ไปอยู่ตรงนู้น กี่ตัว หลายเลย ข้อนี่ นี่ สวย ตัว ตัวแป้งเลยนะ โอ้โห ไม่ใหญ่เท่าไหร่ การ ยิงไว้ก่อน นี่ แนวหน้าแนวหน้า นำหน้าต้องโดนก่อน นี่ ไปบอส เดินเข้าไปหาเลย ไปเองเลย โอ้โห โคตรบิ๊ก <laughs> ใหญ่จริง นี่ เรายิงแนวหน้าอย่างเดียว <laughs> แนวหน้ายิงเต็มเบ้าไปเลย น้ำไปว่ายน้ำมาอยู่ ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาอยู่นะ นี่ โอ้โหตัวใหญ่นี่หว่า นี่ ใหญ่ไหมไม่รู้ยิงไปเถอะ โอ้สวย โดน นี่ มัน ยิงให้เต็มที่ไปเลย ยังอ้วน ว่ายไปไหนอ่ะ นี่ หักเลย เลอะเลย แอบดูดไม้อยู่ วิ่ง โดด ขึ้นมา ฮึบ ของทับหน้า ยิงก่อนเลยงั้น เต็มข้อ เล็งมานานแล้ว ตัวหัว ปุ๊บโผล่อยู่นั่นแหละ เต็มข้อ ออกมาได้ไหม ว่าไทยสั่ง ไม่ออกว่ะ เดี๋ยวสายสาวบาดสายขาด ปลานอนรออยู่มันบกแหละ แค่เนี้ย ตัวสวยนะ โดน ยางจะขาดก่อนยางจะขาด โอ้โหเป็นไงหวานกรอบ กรอบสุด ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา เก็บซะโอ้โหตัวเบลอเลยนอกน้ำพอดี ช้า โอ้โห ช้า ตัว เบลอเลย